ในวันที่ไปดูบ้านสลักไดครับ ปรากฏว่าตรง จุดที่ ขับ หลงเข้าไปอ่ะ จากตรงนี้ ขับตามถนนห้วยจระเข้มากไปครับแล้วก็ ก็ขับ เลย บ้านสลักไดไปแล้วก็ เนี่ยครับไปถึงบ้านเสม็ดตรงนี้ ที่บอกว่าหลงหลงไปปรากฏว่าบ้านเสม็ดนี้เป็น หนึ่งในรายชื่อของ เมืองโบราณด้วยนะครับ คือมันจะมีคูเมืองเดิม อยู่ข้างหน้าเหลือ เหลือไม่มาก เดี๋ยวจะมีภาพตัวแผนที่ให้ดู ตรงนี้คือคือกำลังจะกลับ ถอยแล้วก็กลับไปที่สลักได ตรงนี้เป็นปากทางของหมู่บ้านเสม็ด อันนี้คือเลี้ยวเลี้ยวกลับออกมาแล้ว